มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โอ๊ต อาร์ตเปิดใจหลังโบกมือลาจันทร์ Shock โลก ทำเอาแฟนคลับใจหายไปตามๆกันนะคะ หลังจากหนุ่มร่างท้วมเสียงดีอย่างโอ๊ตปราโมทย์ และดีเจมากความสามารถอย่างหนุ่มอาร์ตมารุต ได้ประกาศโบกมือลาแฟนๆรายการจันทร์ Shock โลก หลังจากมอบความสุขให้กับแฟนๆในรายการมายาวนานถึง 4 ปีค่ะ โดยดีเจโอ๊ตนะคะได้กล่าวเปิดใจถึงความรู้สึกในเทปสุดท้ายนะคะว่า ใจหายเหมือนกันที่รู้ว่าจะได้จัดรายการเป็นเทปสุดท้าย ขอขอบคุณผู้ชมผู้ฟัง ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด 4 ปีที่ผ่านมา เป็นเวลาแห่งความสุขแล้วก็สนุก และมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาเปิดไมค์มอบเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆ หลังจากนี้ยังจะเดินหน้ามอบเสียงหัวเราะให้กับทุกๆคนต่อไป และอยากให้แฟนคลับรายการมีความสุขกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านของดีเจอาร์ตก็กล่าวด้วยเช่นกันนะคะว่าช่วงแรกต้องต่อสู้กับกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนรายการว่าไม่เหมาะสม จนท้อถึงขั้นอยากลาออกจากรายการ แต่ก็ได้รับกำลังใจจากโอ๊ตทำให้เปลี่ยนมุมมองในการทำงาน การตัดสินใจยุติรายการในครั้งนี้นะคะ เป็นการพูดคุยตกลงกันด้วยดี ไม่มีปัญหาไม่มีดราม่า หลังจากนี้ยังคงมีรายการใหม่ๆออกมาให้แฟนๆได้ฟังได้ชมกันเหมือนเดิม ฝากรายการใหม่แล้วก็โปรเจกต์อื่นๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้ง A-Time แล้วก็โคตรคูลด้วย งานนี้นะคะแฟนๆต่างพากันอดเสียดายไม่ได้ แต่ก็ยังคงรอติดตามการอัปเดตแล้วก็รอผลงานใหม่ของหนุ่มๆกันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ